Up this morning, Lord, we gonna lift each other up and stand as one. Up this morning, every child of every mother, up we stand as one. Well, I know that gloom's been heavy, child, and your hope's been trapped in ice. Oh, but we can bring our sparks together till the bonfires are burning bright. Oh, you know we have the power now to make a new day from this night. You have my love inside.
ครับ สวัสดีครับ สาย LOFT MODIFY ครับ วันนี้นอกสถานที่หน่อยครับ พามารีวิวรถสวยๆครับอีกหนึ่งคัน ภาพนิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้เสร็จเรียบร้อยครับคันนี้เป็น พาเพื่อนๆมาดูครับ คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger เป็นตัว XLS ครับ ตัวโลสุดแล้ว นะฮะก็ Modify นะครับทำ body ทำล้อยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ทำให้เพื่อนชมครับคันนี้เด็ดมากคันนี้ล้อโหดมากครับ เรียบร้อย รีวิวนอกสถานที่ครับวันนี้ สวยมากจริง คันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไปชมกันเลยมา คันนี้ที่เห็นเปลี่ยนไปเลย ก็เหมือนเดิมครับ ทางด้านหน้าเปลี่ยนหมดนะครับ ด้านหน้าเปลี่ยนหมดทั้งหัวเลย ฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝากระโปรง product ใหม่ของทาง TDN Hyper Sport นะครับ เป็นฝากระโปรงเชลบี้นะครับทรงเชลบี้ ตอนนี้ก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ ให้ลมผ่านเข้าไป ด้านบนตัวนี้ตัวสกู๊ปนะครับกล้องตามมาฮะตัวสกู๊ปตัวนี้เราเจาะให้ระบายความร้อนได้นะครับ ด้านบนเจาะไม่ใช่เป็นสกู๊ปแปะนะครับ วัตถุดิบ เป็นไฟเบอร์นะครับ ด้านบนเป็นไฟเบอร์ วัตถุดิบตัวนี้เป็นไฟเบอร์ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องความร้อนก็ทำให้มันทนความร้อนหน่อยนะครับ มาตามมาด้านหน้า ด้านหน้าไฟหน้าครับ เปลี่ยนไปเลยเป็นไฟหน้าทรง S150 Raptor ครับ ทรงอเมริกานะครับ ตอนนี้อัปเกรดเป็น US Spec ก็มีรายละเอียด detail ต่างๆ ด้านใน มี daytime ครับ แล้วก็มีเลี้ยวแบบนี้ ถ้าลูกค้าไม่เอาแบบนี้นะครับ ก็มีไฟโคมไต้หวันให้ในชุดไม่ต้องเพิ่มเงิน ตัวนี้เพิ่มเงิน 11,000 บาท กระจังหน้ามีไฟสิว3ดวงครับอยู่ในชุดนะครับ แล้วก็มีตัว FOLT โลโก้นะครับ ด้านล่างตามมาดูด้านล่างครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอก LED 5 ดวง และเป็นไฟเลี้ยวด้วย เดี๋ยวผมไม่เปิดให้ทุกคนได้ดู นี่ครับไฟตัดหมอก แบบนี้ แล้วพอเวลามันเลี้ยวมันก็จะสลับกับไฟตัดหมอก โอเคก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ด้านหน้า ประมาณนี้ ก็ในส่วนของแก้มนะครับแก้มเดิมก็ถอดออก ตัวนี้เป็นแก้มใหม่นะครับเป็นโปร่งชุด wide body ออกมา สองข้างเลยถอดออกแต่ว่าจุดยึดยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรกับชัสซีรถนะครับ ใส่กลับ เข้าไปถ้าท่าน ลูกค้าอยากจะทำกลับเดิมก็เอาชุดเดิมที่เราคืนให้ใส่กลับเข้าไปได้ จุดยึดอยู่ที่เดิมหมดนะครับ ก็ตามมาดู ตัวนี้ก็ งาน detail body ด้านหลังเป็นชุดครอบนะครับเป็นชุดครอบเข้าไปกับกระบะเดิม ในชุดครอบก็จะมีครอบเข้าไปแล้วก็มีน็อตล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ เป็นฝาถังน้ำมันที่เราดีไซน์มาแล้ว นะครับมี magnet ให้2ตัว ตัวนี้ยังฝาถังเดิมยังอยู่นะครับ ฝาถังเดิมยังอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงถ้าเราล็อกอยู่ในรถ ตัวนี้เปิดไม่ได้ไม่มีใครมาแกล้งเราได้นะครับ ถ้าเราจะเปิดเติมน้ำมันก็ปลดล็อกในรถเหมือนเดิม ล็อกกลับเข้าไปโอเคแน่นหนานะครับ ตามมาที่ด้านหลัง ที่หลังตัวนี้ไฟทรง F150 เป็นไฟแต่งครับไฟ V แลน UOE สัญลักษณ์เขานะครับตัวนี้เป็น V แลนแบบใสก็จะมี2อย่างคือแบบใสกับแบบสโมกนะครับ ตอนนี้เพิ่มเงิน 5,500 บาทแต่ว่าลูกค้าไม่เพิ่มก็มีให้ในชุดครับ ข้อฝาท้าย ชุดข้อฝาท้ายก็มี2แบบจะมีแบบตัวหนังสือ กับแบบเรียบนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกไหนถ้าเป็นแบบเรียบก็จะเว้นโลโก้ตัวนี้ไว้ ถ้ารุ่นไหนที่มีกล้องกล้องก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าใส่ตัวที่มีโลโก้ก็ต้องถอดกล้องออกแล้วก็เจาะใส่กล้องแค่นั้นเองนะครับ ก็เพิ่มลวดลายสติ๊กเกอร์นิดหน่อยลูกค้าให้เราทำก็ จัดให้ครับ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กของ TTN นะครับกันชน ทรงสปอร์ตของ TTN ครับ ก็จุดยึดนะมีจุดใส่เซ็นเซอร์ให้นะครับแล้วก็มีไฟตัวนี้เป็นไฟถอย ให้2ดวงจุดยึดเซ็นเซอร์ก็มีเอาเซ็นเซอร์จากกันชนเดิมมาใส่ได้เลยนะครับ ชุด body ก็ครบแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวไปลงรายละเอียดที่ล้อยางกันดีกว่า สเปคล้อยางเป็นแบบไหน โอ้ลืมอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้เมื่อกี้ที่ผมลงมาครับ ที่ผมลงมา เป็นบันไดไฟฟ้านะครับ จากค่าย e-board บันไดไฟฟ้าจากค่าย e-board 29,000 บาท ตัวนี้ก็มีขา แล้วก็มีแผ่นสำหรับรถที่ยกสูงครับ เหมาะสมมากในการใช้ขึ้นรถนะครับ มันก็สะดวกมากขึ้น ถ้าสมมติเราปิดประตู พับเก็บเรียบร้อยนะครับ มีไฟส่องบันไดให้2ดวง เวลากลับบ้านตอนกลางคืนนะครับ ส่องที่บันไดการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แล้วก็ถ้ามันมี โหลด นะครับ ก็มันจะค้าง สมมุติว่าเรา ก้าวพาดขาลงไปบันไดมันจะไม่หนีบ เห็นไหมฮะ เปิด ปิดใหม่พับโอเค ต่อไปมาลงรายละเอียดเรื่องความสูงล้อยาง คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ step ใช้งานของเราก็คือความสูง2นิ้ว นะครับ ความสูง2นิ้ว แต่ว่าความสูง2นิ้วเนี่ย ก็จะมี เปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับ ลูกค้าไม่เปลี่ยนโช้คก็ใช้ก้อนรองนะครับ ใช้ก้อนรองที่หัวโช้ค แล้วก็ใช้ก้อนรองที่ด้านหลังก้อนรองปรับองศาของ option นะครับ ความสูง2นิ้ว คันนี้ล้อนะครับล้อเป็นขอบ22คูณ14ออฟเซ็ต-76เป็นล้อของฮอตไท ล้อกว้าง14กว้างมากคันนี้ออฟเซ็ตยื่นออกมามาก นะครับ-76ก็ต้องมีการเคลียร์ซุ้มด้านใน เพราะว่าล้อยื่นมากครับกับความสูงนี้ก็เคลียร์ซุ้ม มัน over spec นิดนึงก็ต้องเคลียร์เพิ่มนะครับ ก็คันนี้ ประมาณนี้หมดแล้วนะครับ ด้านหลังก็โช้คเดิมไม่มีปัญหาแล้วก็ลองก้อนนะครับลองนิ้ว step นี้เป็น step ใช้งานความสูงโดยรวม ความสูงโดยรวม ก็วัดจากผมอะผมวัดแล้วว่าประมาณ 1.90 เมตร 1.90 เมตร 90ก็คือยังเข้าห้างได้นะครับก็ยังเข้าห้างได้ยังใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่ล้อค่อนข้างถ่างนิดนึง ถ้ามีปัญหากับทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเสียค่าปรับไปนะครับ เพราะว่าล้อมันล้นก็ผิดอยู่แล้วไม่ แต่ลูกค้าชอบโหดๆก็ไม่มีปัญหาจัดให้ได้ สำหรับคันนี้ก็ รายละเอียดทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ มีสติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราตัดแปะให้ ล้อ modify สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับรถตรงนี้ อยากได้หน้าแบบนี้นะครับ แปลงเท่ๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ครับที่ LOFT MODIFY เบอร์ติดต่อครับ 0922656778 ครับผมต่าย Loft Modify แล้วก็เบอร์ 0840500729 ครับเต้ Loft Modify มีข้อสงสัย หรืออยากจะนำรถมาทำใช้รุ่นอะไรมาแปลงได้นะครับโทรมาสอบถามกันได้ หรือติดตามทางหน้าเพจ Facebook Loft Modify ก็ได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางฝากไว้ด้วยกับช่อง YouTube Channel นะครับ เข้าไปช่องค้นหา search ว่า Loft Modify ภาษาอังกฤษ LOFT MODIFY Loft Modify เข้าไปดูได้ครับ มีคลิปรถสวยๆ หลายๆ คัน เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นแบบอย่างมาคุยได้ อยากได้แบบคันไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้กล้องพาเดินดูอีกรอบนึง ผมขอลาไปก่อน คลิปนี้สวัสดีครับ
And stand as one. Up this morning, every child of every mother. Up we stand as one.